สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ นี่ทำอะไรเนี่ย
ใส่หน้ากากอนามัย
ใส่หน้ากากอนามัยไม่ใช่ เขาใส่แบบนี้ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ การทำดีๆมันไม่ถนั
ก็ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย
ด มันไม่ถนัด วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
เอ่ออะไรนะที่แม่บอกอะ
เค้กราชปะแตนค่ะ เป็นเค้กทรงโปรดของ
ใครอะ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ กันคิดว่าน่าจะอร่อยไหม
ไม่รู้อะ
เมื่อกี้บอกว่าไง
อร่อย
ใช่ไหม
มั้ง
เมื่อเมื่อกี้บอกว่าน่าจะอร่อยแน่ๆเลย เพราะว่าเป็นเค้กทรงโปรดของในหลวงรัชกาลที่เก้าไง อ่ะ เริ่มต้น เริ่มต้นด้วยการทำอะไร ร่อนแป้งครับ ร่อนแป้ง
อ้าว
ร่อนแป้งครับ ร่อนแป้งครับเชิญครับ
ไม่เกี่ยวกับอันนี้เหรอ
เดี๋ยวก่อน ร่อนแป้งไว้ก่อน อ่ะ ร่อนแป้งไว้ก่อน
ทำไมช้อนน้อยจัง
อ่ะแม่เทให้ อ่ะ ร่อนไปเลยทีเดียว
อันนี้มันน้อยมันไม่ค่อยถนัดสำหรับ ฮึแม่ บอกคลิปสิบนาทีนี้
อ่า หลังจากที่เราร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตีเนยนะคะ อันนี้เนย
ใช่
เนยเอาออกจากตู้เย็นให้นิ่มก่อนนะคะ อย่าพึ่ง เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่ตีเนยสักแป๊บก่อนแล้ว เดี๋ยวแม่จะบอกให้กันใส่น้ำตาลนะครับครับ
ใส่เท่านี้ ไหน ไปเลย
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เป็นไงบ้าง
นั่นค่ะสิ
ทำไมมันเหมือนเป็นขวดเลยอ่ะลองดูดีๆดิมันหมุนไปหมุนมาเหมือนเป็นขวดเลย
อืม อ๋อลูกตัวเครื่องปั่นนี้เหรอ มันหมุน มันเป็นทรงกลม
อือฮะ ขอใส่ฝาก่อน มันไวเกินไปหรือเปล่า ไวเกิน
ตีเนยกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูแบบนี้นะคะ เมื่อกี้ลืมบอกว่าเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ พอเนยกับน้ำตาลขึ้นฟูแล้วก็ใส่ไข่นะคะ ใส่ไปทีละฟองนะ ปึ๊บ
เอ๊ะ
ใส่ไปก่อน
ตุบเลย ใช้ก็สั่น
อ้าวผู้ช่วยอ่ะ
เขาบอกว่าจะมีเครื่องที่จะทำไม่ใช่เหรอ
นะยังต้องเอาต้องผสมให้เสร็จก่อน
ไปไข่ใต้
ผสมตัวเค้กให้เสร็จก่อนถึงจะไปพักได้ ฟูแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเอา
ลูกเกด
แป้ง
อ่ะ
ใส่แป้งก่อน
เทไปเลย
ใส่ทีละช้อนแบบเมื่อกี้
นี่เหรอ
ครับ
นี่ มันจะเหนียวขึ้นไหมเนี่ย
อ่า อ่ากันทยอยใส่แป้ง
สีเริ่มเปลี่ยน
เอานมมาใส่ด้วย พอแล้วพอแป้งก่อน พอแป้งก่อน
นม
ครับ
อันนี้นมหรือกาแฟเนี่ย
เบาเบาเบาครับ นมกาแฟแล้วก็โกโก้ผสมรวมกันครับ เอาช้อนตักใส่ ช้อนนี้ช้อนนี้ช้อนเล็กๆอ่ะ ค่ะ พอเค้กเข้ากันแล้วนะคะ ใส่แป้งกับนมหมดแล้วก็จะประมาณนี้ เนื้อจะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ลูกเกดลงไปเลยนะคะ ลูกเกดอันนี้แช่ แช่น้ำร้อนไว้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ลูกเกดจะได้นิ่มๆเนาะ แล้วก็กรองน้ำออกถึงจะเอามาใส่กับขนมนะ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเทลงพิมพ์เราก็ ใช้ พายปาด ขอบๆแล้วก็
แม่อะไรเป็นลูกๆอ่ะ
คนส่วนผสมเผื่อมันจะมีส่วนผสมบางจุดที่ยังไม่เข้ากันเนาะให้เข้ากันก่อน
ลูกเกดเหรอ
ใช่แล้ว อ่ะ เทใส่พิมพ์ที่เรา ปู กระดาษไขรองไว้เลยนะคะ เราปูกระดาษไว้สามอัน เราจะต้อง เกลี่ยให้มันเท่าๆกัน
อ่าวทำไมอันนี้มันไม่เต็มอ่ะ
ไม่ต้องเต็มหรอกลูก เดี๋ยวเราจะทำหน้าของมันอีกครึ่งหนึ่งมาใส่ ก่อนที่จะอบ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ นี่เป็นแค่ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมีหน้าของมันมาใส่อีก
กลิ่นหอม
หอมไหม
หอม
แม่ใส่กาแฟกับโกโก้อย่างละครึ่ง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ตัวเค้กส่วนที่หนึ่งของเราไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำส่วนตัวหน้าเค้กนะคะ ส่วนที่สองกัน เดี๋ยวเรามาต่อกันใน ส่วนที่สองของเค้กนะคะก็จะเป็น
น้ำตาลไม่เห็นหวานเลย
เนยสด ไม่หวานเลยเหรอ
อืม
โอ้โห
แสดงว่ากินหวานมาเยอะ
คงงั้น อ่าเริ่มแล้วนะครับ
อืม
อ้าว ทำไมไม่หมุน อ๋อ ลืมเปิด เดี๋ยวแม่ตีเนยก่อน
นี่อร่อย
การตักน้ำตาลมาใส่ครับ
ร้อนๆใช่ไหม
ตีให้ เนยกับน้ำตาลเข้ากันแล้วก็ฟูแบบนี้นะคะ อ่ะ กันเอาแป้งมาใส่ครับ โอเค หลังจากที่เราแช่เค้กส่วนที่หนึ่งนะคะ ไว้ในตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาทีแล้วเนาะ เราก็เอาออกมา ทาเค้กส่วนที่สองนะคะ ลงไปเกลี่ยเกลี่ยเค้กส่วนที่สองลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็เอาอัลมอนด์โรยลงไป อ่ะแม่ แม่เกลี่ยหน้าเค้กให้แล้วหนึ่งอัน กันเอาอัลมอนด์โรยลงไปครับ โรยลงไปตามชอบ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อันนี้อย่าเพิ่ง อันนี้อย่าเพิ่ง อันนี้ครับ อันนี้แม่ต้องทาหน้าเค้กก่อน เอาหน้าเค้กลงไป
พอแค่นี้ได้ไหม
อู้เอาเยอะๆสิ
ทำไมอ่ะ
เอามันจะได้อร่อยอร่อย เกลี่ยแบบหยิบใส่ลงไปทีละอันสิครับ มันจะได้แบบทั่วๆกันอ่ะ การโรยไปอย่างนั้นบางบางจุดมันก็หนา บางจุดมันก็ไม่มีเห็นปะ การอย่าเพิ่งหยิบใส่แบบนั้นน่ะ เอาการเอาที่ที่การโรยลงไปแล้วอ่ะ ดูซิอันไหนที่มันแบบกองหนาแน่นเกินแล้วเราก็หยิบ
มาไว้ที่อื่น
ใช่ใช่ใช่เกลี่ยไปยังจุดที่ที่มันยังไม่มีอัลมอนด์เกลี่ยให้ทั่วๆ
อย่างนี้โอเคไหม
อีกอันหนึ่งอย่าไปรูดเค้กแบบนั้นสิครับ เราใช้หยิบเอาหยิบวางแบบนี้ หยิบวางแบบนี้
แค่นี้เราประกันเสร็จแน่นอน
โอ้ยทำแค่นี้เองอ่ะทำเข้า
อย่างนี้โอเคปะ
โอเคครับ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาเค้กไปเข้าเตาอบกัน เราได้เค้กทั้งหมดสามก้อนนะคะ เค้กเราก็เข้าเตาอบไปแล้วนะคะ อบที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเนาะ อีก ยี่สิบ นาทีมาดูกันนะจ๊ะ